สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีเมนูง่ายๆเลยครับ จากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับกับการกักตัวทุกคน เมื่อประมาณวันศุกร์ที่แล้วนะครับ รู้ว่า คนในบ้านนะครับ มีอาการ เจ็บคอและไม่สบายแล้วก็ ซื้ออุปกรณ์ตรวจของ เอ ที เค มานะครับ มาลองตรวจแล้วมันขึ้นสองขีดนะครับ ผมก็เลยกักตัวตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว จนถึงวันนี้ก็ประมาณ แปดวันได้ทุกคน แล้วผมก็ รู้จากคนที่ บ้านเขาตรวจแล้ว ติด เอ ที เค นะครับ ไม่ติด ติดเชื้อโควิดนะครับ ผมก็เลยรออีกสามวันก็เลย มาตรวจก็เจอเหมือนกันทุกคน ก็เลยกักตัวยาวครับ วันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่า มะม่วงอยู่ข้างบ้านครับ มันอยากกินเพื่อนมันแบบอยากกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะครับ จากที่เราไม่สบายมาประมาณ ห้าวันครับ ห้าวันแรกนี้บอกเลยว่าโหเจ็บคอมากทุกคน แต่ก็มีไข้เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเท่าไหร่ ก็มีการไอ แต่ก็ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วครับ ก็ทานยาฟ้าทะลายโจร แล้วก็พวกยาแก้ไอ พวกยาขับเสมหะนะครับ ที่ โรงพยาบาลเขาจัดมาให้นะครับ มาแล้วทุกคน มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ อันนี้น้ำพริกปลาหวานนะครับ ตอนทำไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆคงทำเป็นนะครับ ก็มี น้ำตาล กะปินะครับ แล้วผมใส่น้ำร้อนไปนิดนึง เรื่องความเค็มความหวานนี่ เพื่อนๆใส่ตามที่เราชอบเลยครับ อืม มะม่วงแช่เย็นเพื่อน อารมณ์มันเหมือนแบบ คนจะส่างไข้ครับ แล้วอยากกินของเปรี้ยวๆเผ็ด เพื่อนๆสามารถใส่ตัวน้ำปลาร้าด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะ มีความนัวไปอีกแบบ แต่ใส่กะปิมันก็หอมไปอีกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวแจ่วหมูนะครับ วิธีการทำแจ่ว มีในช่องนะครับ จะใช้เป็นตัวหมูก็ได้เป็นตัวปลาก็ได้ มะม่วงเปรี้ยวในกินกับอะไรก็อร่อยครับ แต่มันแบบ ออกจะแบบเกือบจะสุกแล้วนะครับ แต่ยังมีความเปรี้ยวอยู่ แล้วเวลาเคี้ยวไปมันจะหอมๆกรอบๆเหมือนกัน ผมฝานฝานแล้วก็เอาไปแช่เย็นก่อนครับ น้ำจิ้มนี่เผ็ดได้เหมือนกันครับ เหงื่อเริ่มมานะครับ มาเรื่อยทุกคนครับ แซ่บๆครับ ช่วงกักตัวก็ ของในตู้เย็น เอามาทำกับข้าวกินเกือบจะหมดแล้วครับ ไข่บ้างปลากระป๋องบ้างแล้วก็ พวกผักที่เหลือนะครับ ก็มามิกทำเมนูง่ายๆทานกันแต่ว่าไม่ได้มีเวลา มาลงช่องเลยทุกคน ตอนเป็นนี่ สามสี่ วันได้บอกเลยครับ นอนไม่อยากทำอะไรครับ มันเหมือนจะเป็นไข้นะครับ ปวดเนื้อปวดตัวครับ แล้วก็มีอาการเจ็บคอมีไอเล็กน้อยนะครับ เขาบอกให้กักตัวสิบวันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการแพร่เชื้อ มาให้คนทางนอกนะครับ วันนี้ก็วันที่เก้าพรุ่งนี้วันที่สิบนะครับ ตัวแจ่วนี่กินกับผักครับ ก็อร่อยนะครับ ผักเยอะๆด้วย แต่ในตู้เย็นตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ก็เลยเอา มะม่วงเปรี้ยวข้างบ้านเราเนี่ยครับ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ มะม่วง ฝานใหม่ๆไปแช่เย็นนะทุกคน กรอบเปรี้ยวมากครับ เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ ต้องแบบนี้ครับสะใจด้วย คุ้มกับการรอคอยครับ ตอนเป็นนี่บอกเลย ดื่มน้ำเปล่ายังเจ็บคอนะครับตอนนั้น แต่ตอนนี้มันอาการมันดีขึ้นแล้วนะครับไม่มีไข้ไม่เจ็บคอ ไม่มีเสมหะนะครับ เพื่อนๆจะทำให้มันข้นกว่านี้ได้นะครับ เพื่อนๆเตรียมเปิดมาเจอตอนดึกนี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่กินสุกก็หวานนะครับ กินตอนที่มันดิบๆอยู่เนี่ย เนื้อมันไม่ได้แข็งนะครับ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวด้วย ไปยำก็อร่อยครับตำส้มตำก็อร่อยครับเมนูนี้ ชาวบ้านผมก็เรียกว่า เป็นประมาณมันปูนะครับ เหมือนเกือบจะสุกแต่ยังไม่ได้สุกดีนะครับ กินเล่นเฉยๆยังอร่อยเลยทุกคน มันเปรี้ยวกำลังดีไม่ได้เปรี้ยวมากครับ มันต้องอารมณ์แบบนี้ทุกคน จุ่มลงไปเลยครับ สดเน้นๆทุกคน เวลาเคี้ยวโดนหอมแดงเนี่ยครับ กลิ่นมันหอมขึ้นจมูกมากทุกคน กินแล้วหยุดไม่อยู่ครับ ทุกคนเรียกว่าอะไรครับ แต่บ้านผมเรียกว่าน้ำปลาหวานเนาะ แล้วแต่พื้นที่นะครับอาจจะเรียกว่าแจ่วก็ได้ทุกคน แต่อันนี้ผมเรียกแจ่วหมูครับ หอมข่าตะไคร้กระเทียมนะครับไปรวนพริก ไปรวนไปคั่วนะครับให้หอมแล้วก็ตำ ตำเสร็จแล้วก็ เอาหมูใส่นะครับอันนี้ เอาเนื้อหมูใส่ แล้วก็รวนให้เนื้อหมูแล้วสุก แล้วก็ปรุงรสความเค็ม ความเปรี้ยวเนี่ยเราจะตัดนิดนึงนะครับ ใช้เปรี้ยวจากตัวน้ำมะขามเปียกก็ได้หรือว่าตัว น้ำมะนาวก็ได้ แล้ว ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้าที่แล้วก็ รอให้มันเย็นนะครับ บางคนจะเติมน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเพิ่มความนัวก็ได้หรือถ้าเกิดบ้านไหนไม่ใส่ไม่ชอบกินปลาร้าไม่ต้องใส่ปลาร้าก็ได้ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วคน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 คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึง จะมีต้นหอมผักชีครับใส่โรยหน้าเพื่อความหอม แล้วก็เอามา ทำทานได้ แบ่งทานได้หลายเวลาครับ อาจจะทำเป็นกิโลก็เลยเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราแบ่งกิน ใส่ที่ตู้เย็นใส่กล่องไว้ครับเวลาจะกินก็เอาตักมานะครับแบบนี้ครับแบ่ง พอดีมื้อนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหายดีแล้วจะมาทำแจ่วหมูให้ดูทุกคน รับรองครับสูตรนี้ง่าย แต่ใช้เวลาเคี่ยวคั่วของนิดนึงครับ แต่เราสามารถเก็บไว้ ทานหลายวันครับ ใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนเวลาจะกินก็มาแบ่งครับ เพราะว่าเครื่องคั่ว มันสามารถเก็บไว้นานครับแล้วเราคั่วเองใหม่ๆมันจะหอมด้วย เหงื่อครับ ร้อนมากทุกคน อากาศตอนกลางวันนี่อบอ้าวที่สุดครับ กลางคืนตอนนี้ประมาณสามทุ่มยังร้อนอยู่เลยครับ หรือได้ความเผ็ดจากตัวน้ำพริกน้ำพริกปลาหวานแล้วก็ตัวแจ่วเราไปด้วยครับ อร่อยทุกคน เอาเน้นๆอีกสักคำหนึ่งครับ อิ่มครับ ชื่นใจทุกคน กินแล้วเหงื่อมันแตกครับก็เลย ส่างครับ ส่างไข้ทุกคน ก็วันนี้ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คิดถึงนะทุกคน ไม่ได้มานะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนานครับ วันนี้ก็เลยจัดมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็ มีแจ่วแล้วก็มี พริกน้ำปลาหวานเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อนะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ